ปรุงซอสให้อร่อยแบบร้านดัง สวัสดีค่ะ กินเอง Channel ค่ะ วันนี้พี่แก้มจะพามาปรุงซอสพริก ซอสมะเขือเทศสำหรับกินกับไก่ทอด ไก่แซ่บ ให้มีรสชาติเหมือนร้านไก่ดังๆที่เราไปกินกันนะคะ รสชาติของซอสตามร้านดังๆ รสชาติจะออกหวานนิดๆ แต่ซอสขวดที่เราซื้อมาส่วนใหญ่ก็จะออกเปรี้ยวหน่อยๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาปรุงซอสให้ออกหวานนิดๆ เวลากินกับไก่ทอดจะได้เข้ากัน เราจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศ 250 กรัม ถ้าไม่มีตาชั่งก็ลองกะดูนะคะ ถ้วยที่พี่แก้มใช้อันเนี้ยจะเป็นถ้วยน้ำซุป เนี่ยค่ะ เราก็เติมน้ำตาลทรายไป 1 ช้อนโต๊ะพูน จากนั้นก็นำไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวประมาณสัก 2-3 นาทีเนี่ยค่ะ ใช้ไฟขนาดนี้ สังเกตว่าน้ำตาลที่ใส่ละลายทั้งหมดแล้ว ได้แล้วค่ะ ซอสมะเขือเทศ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยกลมกล่อมค่ะ แล้วก็มาปรุงซอสพริกต่อเลยนะคะ ก็จะใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ ซอสพริก 250 กรัม น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะพูน ตามสูตรนี้เราจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากน้ำตาลทราย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเปรี้ยวอีกหน่อย ก็สามารถที่จะเติมน้ำส้มสายชูค่ะ ลงไปอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ชิมดูให้ได้รสชาติที่เราชอบให้ถูกปากเราอะค่ะเนี่ยค่ะ ซอสพริกก็ใช้สูตรเดียวกัน นำไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ สัก 2-3 นาที น้ำตาลทรายละลายหมดก็ยกลงนะคะ เนี่ยค่ะ สีก็จะออกส้มอ่อนๆ ได้แล้วค่ะ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ อร่อยๆ ไว้กินกับไก่ทอด ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงพี่แก้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แก้มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินเอง Channel ค่ะ